เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมทาครีมแพงๆ แล้วผิวก็ยังไม่ใสสักที จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราสามารถบำรุงผิวให้สวยใส มีออร่าได้ง่ายๆ แค่การเลือกทานผลไม้ใกล้ตัวเรา ในวิดีโอนี้ผมจะมาเปิดเผย ห้า สุดยอดผลไม้ไทยที่หาซื้อง่าย ที่จะเปลี่ยนผิวของคุณให้สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกครับ อย่าลืมกด subscribe และดูให้จบนะครับ เพราะคุณอาจจะทึ่งกับผลลัพธ์ที่ได้จากของใกล้ตัวเหล่านี้ หลายคนอาจจะเคยสงสัยนะครับว่าทำไมเราทาครีมบำรุงราคาแพง ใช้สกินแคร์สารพัดขั้นตอน แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ผิวก็ยังดูหมองคล้ำ ไม่สดใสเท่าที่ควร สาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่เราอาจจะมองข้ามไป ก็คือการดูแลผิวจากภายในครับ ความจริงแล้ว ผิวสวยสุขภาพดีที่แท้จริง และยั่งยืนนั้นเริ่มต้นจากสิ่งที่เราทานเข้าไปในแต่ละวันนี้เองครับ การทานอาหารที่มีประโยชน์ก็เหมือนกับให้วัตถุดิบชั้นดีกับร่างกาย เพื่อนำไปสร้างและซ่อมแซมเซลล์ผิวให้แข็งแรง วันนี้เราจะมาพูดถึงฮีโร่ที่สำคัญที่สุดในการบำรุงผิวจากภายใน นั่นก็คือสารอาหารจากผลไม้ครับ ในผลไม้เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ หรือที่เราเรียกกันว่า antioxidants ซึ่งทำหน้าที่เปรียบเสมือนองครักษ์พิทักษ์ผิว คอยต่อสู้กับวายร้ายที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ ที่มาจากมลภาวะ แสงแดด และความเครียดในชีวิตประจำวัน อนุมูลอิสระเหล่านี้คือตัวการที่ทำลายเซลล์ผิว ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัย และความหมองคล้ำ นอกจากสารต้านอนุมูลอิสระแล้ว ในผลไม้ยังมีวิตามินสำคัญ อย่างวิตามินซี ซึ่งเป็นพระเอกในการสร้างคอลลาเจนเลยครับ คอลลาเจนก็เปรียบเสมือนโครงสร้างหลักของผิว เป็นตัวที่ทำให้ผิวของเราเต่งตึง ยืดหยุ่น และดูอ่อนเยาว์ การทานผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง จึงเหมือนกับเติมเสาหลักให้บ้านผิวของเราแข็งแรงอยู่เสมอ และอีกหนึ่งวิตามินที่ขาดไม่ได้ คือวิตามิน เอ ที่ช่วยในเรื่องการซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ และกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ทำให้ผิวของเราดูสดใสเปล่งปลั่งอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการเลือกทานผลไม้ให้ถูกต้อง ก็เหมือนกับเลือกใช้สกินแคร์ที่ดีที่สุดจากธรรมชาตินั่นเองครับ และในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันว่าสุดยอดผลไม้ชนิดใดบ้าง ที่หาทานได้ง่ายในบ้านเรา และจะช่วยเปลี่ยนผิวของคุณให้สวยกระจ่างใสได้อย่างน่าทึ่งครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ผลไม้ชนิดแรกกันเลยนะครับ เป็นผลไม้ที่คนไทยเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี หาซื้อง่ายและราคาไม่แพง นั่นก็คือมะละกอครับ หลายคนอาจจะทานมะละกอเพื่อช่วยเรื่องระบบขับถ่าย แต่รู้ไหมครับว่ามะละกอคือเพื่อนที่ดีที่สุดของผิวพรรณเลยทีเดียว ความลับของมะละกออยู่ที่เอนไซม์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าปาเป็นครับ เอนไซม์ตัวนี้มีความสามารถพิเศษในการช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปอย่างอ่อนโยน เปรียบเสมือนการทำสครับผิวจากธรรมชาติเลยครับ เมื่อเซลล์ผิวเก่าที่หมองคล้ำถูกกำจัดออกไป ก็จะเผยผิวใหม่ที่ดูกระจ่างใสและเรียบเนียนขึ้นมาแทนที่ นอกจากนี้มะละกอยังอุดมไปด้วยวิตามิน เอ ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยในกระบวนการซ่อมแซม และสร้างเซลล์ผิวใหม่ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ รอยแผลเป็นจากสิว และทำให้สีผิวดูสม่ำเสมอยิ่งขึ้น ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในมะละกอยังมีวิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระอีกมากมาย ที่ช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายที่เกิดจากแสงแดดและมลภาวะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย การทานมะละกอสุกเป็นประจำ จึงเป็นวิธีที่ง่ายและอร่อยที่สุดในการฟื้นฟูผิวให้กลับมาสดใส เปล่งปลั่ง ดูสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริงครับ มาต่อกันที่ผลไม้ตระกูลส้มกันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มเขียวหวาน ส้มสายน้ำผึ้ง หรือส้มโอลูกโตๆที่เรารู้จักกันดี ผลไม้เหล่านี้ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งวิตามินซีเลยครับ และวิตามินซีนี้เองที่เป็นหัวใจสำคัญของการมีผิวที่ดูอ่อนเยาว์และแต่งตึง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะหรอครับ เพราะว่าวิตามินซีคือปัจจัยหลักที่ร่างกายต้องใช้ในการสร้างคอลลาเจนครับ ผมอยากให้ลองนึกภาพตามนะครับว่าคอลลาเจนเปรียบเสมือนโครงสร้างเหล็กของตึก หรือเป็นสปริงของที่นอน ถ้าโครงสร้างแข็งแรง ผิวของเราก็จะกระชับ ยืดหยุ่น และไม่หย่อนคล้อย แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น หรือต้องเจอกับแสงแดดจัดๆในบ้านเราเป็นประจำ คอลลาเจนในผิวก็จะถูกทำลายและลดน้อยลงเรื่อยๆ นี่คือสาเหตุหลักของเกิดริ้วรอยและความเหี่ยวย่นครับ ดังนั้นการทานส้มหรือส้มโอเป็นประจำ ก็เหมือนกับเราเติมวัตถุดิบชั้นดี เข้าไปให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนได้อย่างต่อเนื่อง ช่วยรักษาความเฟิร์มกระชับของผิวเอาไว้ นอกจากเรื่องคอลลาเจนแล้ว วิตามินซีในส้มยังมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยม ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี และช่วยลดการผลิตเม็ดสีเมลานิน ทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสขึ้น จุดด่างดำดูจางลง นับว่าเป็นผลไม้ที่ช่วยทั้งเรื่องความกระชับ และความกระจ่างใสไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับผลไม้ชนิดที่ สาม เรียกได้ว่าเป็นอัญมณีสีแดงแห่งการบำรุงผิวเลยครับ นั่นก็คือทับทิมนั่นเอง ทับทิมอาจจะมีราคาสูงกว่าผลไม้ชนิดอื่นอยู่บ้าง แต่ถ้าพูดถึงคุณประโยชน์เพื่อผิวพรรณแล้วล่ะก็ ถือว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลยครับ จุดเด่นของทับทิมคือการมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสารที่ชื่อว่าพูนิคาลาจิน ซึ่งพบได้ในเปลือกและเมล็ดของทับทิม สารตัวนี้มีประสิทธิภาพในการต่อต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าชาเขียวและไวน์แดงหลายเท่าตัวเลยนะครับ มันทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันผิวชั้นเลิศ คอยปกป้องเซลล์ผิวจากการทำร้ายของปัจจัยภายนอก ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะ ฝุ่นควัน หรือความเครียด ซึ่งล้วนเป็นตัวการเร่งให้ผิวของเราแก่ก่อนวัย นอกจากนี้สารอาหารในทับทิมยังช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ และส่งเสริมการผลิตคอลลาเจนและอีลาสตินทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นและแข็งแรง ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดมาสู่ผิวทำให้ผิวของเราดูสดใสอมชมพู มีเลือดฝาด ดูสุขภาพดี เหมือนได้รับการบำรุงมาอย่างเต็มที่ การทานทับทิมเป็นประจำ จึงเปรียบเสมือนการลงทุนเพื่อรักษาความอ่อนเยาว์ของผิวให้อยู่กับเราไปนานๆครับ หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ ว่าผลไม้บ้านๆที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน อย่างฝรั่งจะเป็นสุดยอดผลไม้เพื่อผิวสวยได้ เรียกได้ว่าเป็นม้ามืดในวงการผลไม้บำรุงผิวเลยครับ ความจริงที่น่าทึ่งก็คือ เมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์แล้ว ฝรั่งมีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง สี่ถึงห้า เท่าเลยทีเดียวครับ นั่นหมายความว่าฝรั่งเป็นแหล่งผลิตคอลลาเจนชั้นยอด ช่วยให้ผิวของเราคงความกระชับ เต่งตึง และต่อสู้กับริ้วรอยได้อย่างดีเยี่ยมครับ แต่สิ่งที่ทำให้ฝรั่งพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ การมีสารที่ชื่อว่าไลโคปีนครับ ไลโคปีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่ทรงพลังมาก มีงานวิจัยมากมายที่ชี้ว่าไลโคปีนมีคุณสมบัติในการช่วยปกป้องผิวจากรังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสี ยู วี ในแสงแดดได้จากภายใน เปรียบเสมือนการทาครีมกันแดดจากข้างในร่างกาย ช่วยลดความเสียหายของผิวที่เกิดจากการตากแดดเป็นเวลานาน ซึ่งเหมาะกับสภาพอากาศของประเทศไทยเราเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ฝรั่งยังมีสารอาหารอื่น ๆ ที่ช่วยต้านการอักเสบ ช่วยลดการเกิดสิว และช่วยทำให้ผิวพรรณโดยรวมดูเรียบเนียนและสดใสขึ้น ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณมองหาของว่างเพื่อสุขภาพ อย่าลืมหยิบฝรั่งมาทานนะครับ ทั้งอร่อยสดชื่น และยังเป็นเกราะป้องกันผิวจากแสงแดดให้เราได้อีกด้วย ในวันที่อากาศร้อนจัดๆของเมืองไทย ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้ทานแตงโมแช่เย็นๆ หวานฉ่ำใช่ไหมครับ แตงโมไม่เพียงแต่ช่วยดับกระหายคลายร้อนเท่านั้น แต่มันยังเป็นผลไม้ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้อย่างสุดยอดอีกด้วยครับ ผิวของเราก็เหมือนกับร่างกายครับ เมื่อไหร่ที่ขาดน้ำผิวก็จะดูแห้งกร้าน เหี่ยวและไม่สดใส ริ้วรอยเล็กๆ ก็จะปรากฏให้เห็นได้ชัดขึ้น ความลับของแตงโมก็คือส่วนประกอบที่เป็นน้ำถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ การทานแตงโมจึงเหมือนกับเติมน้ำให้เซลล์ผิวโดยตรงจากภายใน ช่วยให้ผิวดูอิ่มฟู ชุ่มชื้น และเปล่งปลั่งขึ้นมาทันที แต่นอกจากนั้นแล้ว แตงโมยังมีวิตามิน เอ และวิตามิน ซี ที่ช่วยในการซ่อมแซมและปกป้องผิวเช่นเดียวกับผลไม้ชนิดอื่น ๆ และที่สำคัญ แตงโมยังมีสารไลโคปีนสูงเช่นเดียวกับฝรั่งและมะเขือเทศ ซึ่งอย่างที่เราได้พูดไปแล้วว่าไลโคปีนนั้นช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดได้เป็นอย่างดี การทานแตงโมในหน้าร้อนจึงเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลมากครับ เพราะไม่เพียงแต่จะช่วยคลายร้อนและเติมน้ำให้ร่างกาย แต่ยังช่วยปกป้องผิวจากแดดที่แผดเผาในเวลาเดียวกัน ทำให้แตงโมเป็นผลไม้ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการดูแลผิวในสภาพอากาศร้อนชื้นแบบบ้านเราอย่างแท้จริงครับ เมื่อเรารู้จักสุดยอดผลไม้ทั้ง ห้า ชนิดกันไปแล้วนะครับ คำถามต่อมาก็คือ เราจะนำผลไม้เหล่านี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันได้อย่างไร ให้ง่ายและต่อเนื่องที่สุด วันนี้ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนไทยมาฝากกันครับ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดชื่น ลองเปลี่ยนจากกาแฟหรือชาหวานๆ มาเป็นน้ำส้ม หรือน้ำส้มโอคั้นสดสักแก้ว เพื่อปลุกความสดชื่น และเติมวิตามินซีให้ร่างกายตั้งแต่เช้า ในมื้อกลางวัน หากคุณทานส้มตำ ลองขอเป็นส้มตำไทยที่ใส่ชิ้นมะละกอสุกเข้าไปด้วย จะช่วยเพิ่มรสชาติหวานอร่อย และได้ประโยชน์จากเอนไซม์ปาเปนไปเต็มๆ สำหรับช่วงบ่ายที่หลายคนอาจจะรู้สึกง่วง หรืออยากหาของว่างทาน ลองหาฝรั่งสดๆ แช่เย็นมาทานคู่กับพริกเกลือแบบไทยๆ ก็อร่อยลงตัวและดีต่อผิว หรือถ้าอากาศร้อนมากๆ ก็ทำสมูทตี้แตงโมปั่นเย็นๆสักแก้ว รับรองว่าชื่นใจและช่วยเติมน้ำให้ผิวได้ทันทีครับ ส่วนมื้อเย็นอาจจะจบมื้ออาหารด้วยผลไม้รวมง่ายๆ ที่มีทับทิมเป็นส่วนประกอบ เพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระก่อนนอน สิ่งสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอครับ ไม่จำเป็นต้องทานทั้งหมดในวันเดียว แต่ลองเลือกสลับสับเปลี่ยนกันไป ให้การทานผลไม้เป็นเรื่องสนุกและเป็นนิสัย แล้วคุณจะพบว่าผิวที่สวยกระจ่างใส สุขภาพดีนั้น สร้างได้ง่ายๆ จากจานอาหารของคุณเองครับ และนี่ก็คือ ห้า สุดยอดผลไม้ไทยที่หาทานง่าย และเต็มไปด้วยคุณประโยชน์เพื่อผิวสวยนะครับ จะเห็นได้ว่าการดูแลผิวให้สวยใสและยั่งยืนนั้น เริ่มต้นจากสิ่งที่เราทานเข้าไปจริง ๆ ครับ แค่เราเพิ่มผลไม้อย่างฝรั่งที่มีวิตามินซีสูง เพื่อสร้างคอลลาเจน หรือทานแตงโม เพื่อเติมน้ำให้ผิวเป็นประจำ ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งให้กับผิวของเราได้แล้ว ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด subscribe ช่องของเราเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ แบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ